สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันจันทร์วันอังคารวันอังคารเนาะวันอังคารที่ สิบห้า นะคะ แต่แอดขอสรุปของวันที่ สิบสี่ ให้ก่อนนะคะ ทุกคน เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์นะคะ อาจจะไม่เข้าทุกหวยนะคะ แต่อาจจะเข้ารวมๆนะคะ ตัวเด่นเข้าช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงๆของมันที่เข้านะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ทุกคนไม่มีว่าใครรู้ไม่มีใครรู้ค่ะว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ แอดขอย้ำเตือน เอฟ ซี อีกครั้งนะคะว่าสัญญาณเน็ตของแอดไม่ดีไม่รู้ว่าเป็นที่สัญญาณเน็ตหรือโทรศัพท์นะคะเออถ้าโทรศัพท์นี่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะซื้อใหม่นะคะไอที่ถูกตลอดนี่ก็ ไม่ได้ค่ะ ต้องเอาไว้เป็นทุนค่ะ <laughs> เอาไว้เป็นทุนนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ จะซื้อใหม่หรือ เอฟ ซี หมานเฮงปังนะคะ จัดมาให้แอดโหลดค่ะ iPhone สิบแปด สิบเก้า เอา iPhone นะคะยี่ห้ออื่นแอดใส่บ่เป็นค่ะ เออ ใครที่แบบว่ารวยแล้วนะคะ ได้บ้าน สามสี่หลังแล้วนะคะ <laughs> จัดมาให้แอดโหลดค่ะ แต่ว่านะคะแอดขอเน้นและย้ำนะคะ ให้ทุกคนรอสักพักนะคะ แต่ถ้าทุกคนเลื่อนไปเลยนะคะ มันจะ ไม่ชัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าของแอดมันชัดทุกคนแอดก็ดูของแฟนแอดดูของแม่ย่านะคะ ดูของอันพ่อปูเนาะแอดก็เอาของเพิ่นมาเปิดเบิ่งค่ะ เพิ่นของเพิ่นชัดบ่มันก็ชัดนะคะ แอดก็ไม่รู้ไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะเพราะอะไรนะคะ เพราะอะไรเพราะของแอดหรือว่าของ เอฟ ซี นะคะ เพราะบางทีนะคะมันอยู่ที่สัญญาณเน็ตด้วยนะคะ อาจจะเกี่ยวกับของ เอฟ ซี หรือเปล่านะคะแอดก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแอดเอาเอาของที่บ้านมาดูมันชัดทุกเครื่องเลยนะคะ แอดก็เลยเอ๊ะหรือว่าเป็นที่แอดหรือว่าเป็นที่ เอฟ ซี เนาะลองดูนะคะ มีใครไม่ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดทุกคนรอสักพักนะคะ ให้ให้ให้ YouTube เขาปรับภาพให้มันเสถียรก่อนนะคะ หรือว่าเป็นที่แอดก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเป็นที่แอดแอดก็ขออภัยนะคะ เพราะสัญญาณเน็ตขนาดไลฟ์สดนะคะ บางทีเน็ตยังหลุดไปเลยนะคะ หลุดไปเลยนะคะ เอฟ ซี กับมาดาหัวเอานะคะ เพราะว่าเออคุยคุยกันอยู่กันหลุดไปเหมือนงวดก่อนนี่นะคะ แอดก็บางทีก็หงุดหงิดรำคาญค่ะ ก็เลยไลฟ์ไลฟ์สดอยู่บางทีคุยคุยอยู่มันขึ้นบอกว่าไม่เชื่อมต่อนะคะ ทุกคนแอดก็อ้าว อีกแล้วว่าสันแอดก็เลยโอ้นอนเว้นดีกว่า <laughs> นั่นละค่ะ บางทีบางทีเราอยากไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะคะ มันขึ้นว่าไม่เชื่อมต่อนะคะ ทุกคนแอดก็โอ้ยหงุดหงิดรำคาญค่ะแอดก็เลยนอนเว้นตัว นี่แหละค่ะทุกคนรอสักพักนะคะรอสักพักแต่ว่าแอดเอาเครื่องที่บ้านดูนะคะดูทุกคนเลยของพ่อปูแม่ยาแอดก็เอามาเปิดเบิงเนาะของแฟนนะคะก็เปิดเช็คดูนะคะไม่ใช่ไม่เช็คคลิปนะคะเช็คอยู่นะคะทุกคนแต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะคะแอดก็เลยบ่ฮู้แอดก็ไปถามแฟนแอดนะคะแฟนแอดมันก็ด่าหัวเอามันก็ซัดอยู่นี่เด้มันว่า <laughs> แอดก็เลยเอ้า สงสัยน่าจะเป็นที่สัญญาณค่ะทุกคนขออภัยเด้อค่ะขออภัยแอดก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะแอดแห่งเฮ็ดบ่เป็นแอดแห่งปึกอยู่โอ้ทุกคนเด้อ อันอันรอสักพักก่อนเด้อรอสักพักก่อนนะคะให้ให้มันไหนปรับปรับสภาพก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนหลุดปืนหลุดปืนเด้อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะ เอาอันนี้ลาวเช้าของเรานะคะแอดก็เจาะเข้าเนาะสี่สามนะคะเจาะเข้าสี่สามทุกคนเจาะเข้าสี่สามเออนี่นะคะอันเอียงก็เขาเอิ่นเอียงก็ลาวเอกเนาะเจาะเข้าสี่สาม สามสี่ห้าเข้าอะไรบ้างนะคะ โอ้สามหาเข้า โอ้สามห้าตัวเด่นมาพิบเลยนะคะแต่ว่าเอ่อตัวเจาะนะคะตัวเจาะเข้าแค่สามสี่นะคะทุกคนเบิ่นหาโมมาเฮ้ยเบิ่นหาโมมีค่ะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะอันนี้ที่แรกกะว่าจะไม่ลงนะคะกะว่าจะไม่ลงเดี๋ยว เอฟ ซี จะน้อยใจนะคะฮานอยยังลงทุกวันเลยแอดสิว่าเล่นทั้งวันทำไมไม่ลงอีกล่ะบางครั้งแอดก็ขี้เกียจเก็บสถิตินะคะบางครั้งขี้เกียจเก็บสถิติพอไม่เก็บสถิติแล้วมันจะไม่รู้นะคะว่าเราเข้าไปเข้าไหมนะคะสามตัวเข้าไหมตัวเด่นเข้าไหมส่วนมากจะเป็นตัวเด่นเข้านะคะเออไอ้ดาวโจทย์นี่ก็เลยว่าเออเอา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 เฮ็ดให้ เอฟ ซี แน่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะคะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดกระดานบอก ไม่ได้โสกันเลยนะคะทุกคนบอกไม่ได้โสกันเลยแอดทิศทางหวยไปยังไงอะไรยังไงโอ้ แอดก็ไปตามสูตรนั่นแหละค่ะแล้วก็กันเบิ้ลกันหามนะคะแอดก็ไปตามสูตรนะคะถ้าว่าหวยลาวพัฒนานะคะไปตามสูตรเลยค่ะสูตรหลักนะคะแอดก็สูตรหลักอย่างเดียวนะคะสูตรหลักแล้วก็เลขธูปนะคะแอดก็กันเบิ้ลกันหามนะคะกันเบิ้ลกันหามเน้นและย้ำเพราะว่าข่อยจับได้เบิ้ลเจ็ดเจ็ด ข่อยก็กันโลดแล้วครับมาบ่มาข่อยก็บ่ฮู้แล้วครับแต่ว่าเจ้าที่หันบ่ให้เบิ้ลบาทนี่ แอดก็ว่าแอดมักเบิ้ลเจ้าที่บ่ให้เบิ้ลบาทนี่โอ้ยเถียงกันก็เจ้าที่อยู่มื้อเช้านี่ จังใดจังบ่ให้เบิ้ลคนมักเบิ้ลเนาะ <laughs> แอดนี่สายเบิ้ลนะคะทุกคนสายเบิ้ลอีหลีมันมันประหยัดเลขดีค่ะอันมันก็ไม่ใช่มาอยู่ดีๆมันจะมาเบิ้ลเอาเบิ้ลเอาเนาะห่วยสร้างแล้วข่อยก็เถียงกันก็เจ้าที่มื้อเช้านี่ นี่แหละค่ะก็เลยบ่ได้โซหวยกับทุกคนนะคะ โอ้แอดนอนเว้นค่ะนอนเว้นนอนแสบนอนนัวโอ้ยสรุปหวยไทยให้แล้วเด้อเดี๋ยวลงให้นะคะเดี๋ยวลงให้เลยนะคะ แอดสิไปตัดหญ้าตัดยูค่ะ พุละสองทุ่มครึ่งพุละจังพอกันเด้อ เอามาดูนะคะลาวเช้าของวันที่สิบห้านะคะ ให้ไปที่เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เก้าหกหนึ่ง เก้าหกเจ็ดนะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหกหนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะคะ ในตารางนะคะมี เก้าหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้าแปด นะคะ เก้าหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้าแปด เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะลาวเช้า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แอดให้สูตรร้านเจาะเลยนะคะ เรามาลองกันนะคะ ครั้งแรกนะคะร้านเจาะให้นะคะ แอดก็จะลองเหมือนกันนะคะ คืนนี้นะคะ ของคืนนี้นะคะ ของวันจันทร์นะคะเน้นและย้ำนะคะ ถ้านางเจาะแล้วโอเคนะคะ แล้วก็เราก็ไปกระตึบกระตึบกระตึบขอให้นางคิดให้นะคะ แต่ว่าจะปิดเทอมแล้วได้ได้ยินแม่บอกว่าเดือนหน้าปิดเทอม โอ้เสียงฟ้าร้องเฮ้ยอันฝนก็ตกดีแถวบ้านแอด ฟ้าห้องอีกแล้ว เด่นสองสามนะคะสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองสามสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามสามสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะสามสองนี่แหละค่ะแอดอันนี้แอดก็ให้ตามมันบอกว่า เอ้าทำไมวินไม่ให้ตามตัวที่มันมีเลยนะคะ เออเอาเฮ็ดไม่ก็ได้สันสองเจ็ดสามหกเก้าแปดนะคะสองเจ็ดสามหกเก้านางเข้ามาดูนางบอกว่าทำไมวินไม่ให้ตามตัวที่มันมียังจะไปเพิ่มอีกมันว่าอย่างเงี้ยเออเอาเอาสร้างมักไผมักมันเฮ้ยเออแอดก็เลยให้ไปในตารางจะสิ แอดไปถามมันเนาะวินมันก็ว่าเอ้าก็เอาตัวที่มันมีมันว่าจังซี่ล่ะค่ะมันด่าแอด แต่แม่บอกว่า เดือนหน้าปิดเทอมว่าสันแม่ว่าเนาะ มันขอให้แม่ทำขนมจีนให้กินนะคะทำหมูกระทะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาบ้านแล้วล่ะค่ะ ปิดเทอมเนาะช่วงปีใหม่พอดีเหรอมั้ง เอาเล่นทั้งวันนะคะ วันอังคารนะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะคะก็กลับหัวหกเก้าเอานะคะกลับหัวหกเก้าเอาในชุดในตารางนะคะเจ็ดเก้าหกสามนะคะแปดสองสี่เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามสี่นะคะ เอ่อสองแปดเก้าสองแปดสี่สองสามเก้าสองสามสี่นะคะทุกคนนี่เด้ออันนี้เป็นเลขบ้านแอดเนาะอู้เจ็ดสามเก้าพอดีตรงๆเลยเด้อเฮ้ยเลขบ้านแอดได้เจ็ดสามเก้า อันนี้เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปที่ทำได้เมื่อเช้าจัดเอ้ยเลขธูปที่เจ้าที่เจ้าทางให้เมื่อเช้านะคะหาเจ็ดแปดว่าสันโอ้ยงาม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 อีหลีอีหลอว่าสันแอดกับแปลงออกมาแล้วค่ะ นี่ก็แปลงได้หลายคู่เลยนะคะทุกคนเอาแปลงเจ็ดเป็นหนึ่งนะคะแปลงแปดเป็นสามแปลงไปแปลงมาหนึ่งเป็นศูนย์อีกเลยได้บักหลายคู่เลยบ่าแล้วใครชอบยังไงจัดไปนะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะ วิชาแปลงของแอดนะคะแอดชอบแปลงอย่างนี้ค่ะหนึ่งเนี่ยแอดชอบแทนค่าเป็นศูนย์นะคะ อ่ะเลขชุดนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า โอ้ย ไผสิถือหวยลาวพัฒนามือแรกเนาะบาทนี่โอ้ยแอดถือนำในเด้อทุกคนเด้อโอ้ยมาบอกข่อยในเด้อหวยออกอีหยังข่อยสิปิดเครื่องแล้วค่ะลงลงเล่นทั้งวันลงหวยไทยเสร็จก็จะปิดเครื่องแล้วนะคะ <laughs> เจอกันพุละสามสี่ทุ่มบุญ เอานี่นะคะใครอยากมอบน้ำใจให้แอดนะคะเออค่าสมุดปากกาสมทบทุนนะคะก็ตามนี้เลยนะคะใครอยากมอบค่าน้ำทรงน้ำซ่าอีหยังก็ตามนี้เลยค่ะนี่นะคะแอดก็ให้บ้างไม่ให้บ้างนะคะบางครั้งก็ลืมนะคะพอลืม เอฟ ซี ถามนะคะแอดก็เลยเอาลงให้บ้างไม่ลงให้บ้างก็หาเอาค่ะนี่แหละค่ะทุกคนขอให้มันขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ร้อยล้านพันล้านนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะไปหาตัดหญ้าตัดยูก่อนสวัสดีค่ะ